ส่วนประกอบของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อหมูสันในหั่นนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ ไข่ไก่แล้วก็น้ำกะทินะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นผงกะหรี่ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ โอเค ใส่ลงไป แล้วจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวเขาละลายนะ ยากนิดนึง ตามด้วยไข่ไก่เลยค่ะ นี่นะคะ 2 ฟองค่ะ โอเค วางไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที่ค่ะ โอเค คน คน คนจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็ละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกะทิเลยนะคะ 500 กรัมค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆเทลงไป นี่นะคะ โอเค แล้วก็คน โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับหมักหมูนะคะ เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ นะคะ เทลงไปเลย แล้วเราก็พักไว้ 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาย่างหมูกันค่ะ เราเทน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนให้แตกมันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงขะแนงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำเริ่มข้นเกินไป จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะคะ หาซื้อได้ตามโลตัสหรือบิ๊กซีเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราชิมรสนะคะ ให้รสชาติออกมาเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ จากนั้นก็เพิ่มกะทิอีก 250 กรัมค่ะ ค่อยๆเติมค่อยๆคนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วบดละเอียดเพื่อเพิ่มความมันให้กับน้ำจิ้มค่ะ มาต่อที่น้ำจิ้มอาจาดเลยค่ะ เราก็ตั้งน้ำเปล่าต้มไว้ให้เดือดนะคะ และจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป 4 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้ละลายเสร็จแล้วเราก็จะตั้งให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราจะไปย่างหมูกันต่อค่ะ นี่นะคะก็คือหมูที่เราหมักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันค่ะ ไม้ที่เราจะนำมาเสียบนะคะ ต้องเป็นไม้ที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ เพื่อเวลาเอามาย่างเนี่ย ไม้จะไม่ไหม้เร็วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปเทน้ำหมักก่อนนะคะ เพื่อจะได้เสียบง่ายค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยค่ะ น้องเปรี้ยวจะใช้เตาถ่านในการย่างหมูนะคะ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถใช้กระทะหรือกระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูสะเต๊ะของเราน่าทานไหมคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ที่เห็นน้องเปรี้ยวทำเยอะเนี่ย เพราะว่าที่บ้านอยู่กัน 6-7 คนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย